มามามาพี่น้องตำข้าวปุ้นพี่น้อง
แบบนี้ก็นะ
ปิ้งตับนี่แหละ ชูลูกกิน
กินเนี่ยปะเปล่า
มาเฒ่าแอก็เตรียมอยู่เขาบอกให้แดดลงจึงเฮ็ดเขาว่า
เออจังมาสบายดีพี่น้อง
เพิ่นมาแต่กินอยู่เฮือนโอนจะไปกินทางพี่น้องเลย
ตามมาหุ่งไข่ลูก
ตำหงไข่ลูก <laughs> ทางพี่ประตำข้าวปุ้นปิ้งไตปิ้งกึนไก่นะพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องมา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 ที่บ้านมากินข้าวมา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  มามา
ออโต้ชีวิตผมแท้ออโต้
เอาโต้อึดผมนะมากินข้าวมาก่อนกินไหมลูก
เออ
หาหลอกซื้อเขียบหมูกับผมมี
โค้งเท่าใดน่ะ
เศร้าหาพัน
อืม
ตะกี้สิบห้าซื้อ
เออ ว่าแล้วเครื่องของของมือนี่
มันแพงเนาะ
สิมัดเล็กอันนั้นแหละก็มัดอันนั้นดึงขึ้นมัดจองขึ้นจองขึ้นจองใส่เล็ก โตมา มดแดงไผ่อู้นี่นี่นี่ ป๊บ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 ย่านนะย่านนะย่าน อืม
กินข้าวแล้วกินยาอะไร
อืม ใครเลยได้บอกบันเมื่อนั้น น้ำตาย้อยอยู่
บอล เสื่องกินเด้อน้ำหยอกน้ำนั่นนะเด้อ น้ำอารมณ์เสื่องกินได้ยินบอก
ยานบักโต้บ่
น้องเพิ่นมันสะดาก
ยานบักโต้กินบ่ อืมให้คิดไออะไรนี่ บ่กินเด้อ โต้ ม่วนไว้อยู่น้ำยาหึ ตีหัวแล้วเนาะ ตีหัวบ่
มามา กินตำข้าวปุ้นเหรอ เฮ้ย เด้อกินข้าวเด้อตำข้าวปุ้น
อืม
กินข้าวกับตำข้าวปุ้นมาเด้อ
ออโต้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  เนื้อสีแดงหน้ามันฮ้อน
เอ้ยเพราะมันอยู่แอร์มันใส่ห้อน
อืม ฮ้อนได้หน้า
ห้อน
แค่กินพาเข้ายูแอร์
นี่แค่เข่าเลย
อ่านไอ ให้คิดเลยไอกับ
มืบน้ำให้แม่กินเลยลูก
เรื่องข้าวรุ่นก็ไม่จะกินข้าวเจ้า เจ็บแข้วกินบ่ได้ข้าวเหนียว มันก็ ทำเบิ่งแมลงก็หุงข้าวแล้ว
จะได้หมอหุงข้าวกับป้านั่นเฮาเดี๋ยวนี้ฮะ อยากน้ำ อยากน้ำนะ
กินน้ำบ่อยากน้ำเลย ไปกินน้ำไป
มา
ม่อนเข้าไปแล้วเนาะออโต้เนี่ย
มาลูกมา
ไข่เอาขี้นี่ปัด อืมรถ โอ้หมอด่างก็ยังบ่มาอยู่ ว่าแนวใดเอา
ไม่ได้เรามาเพราะ
คันนี้เมื่อ คันนั้นมาเอาคันนั้นโอ้มันบ่แม่นกระแจมัน มันใครบ่บ่ได้แล้วครับบ่แม่นของมัน
ตัวแม่ได้เขาลืมเอามา
ฮะ
เขาเมื่อบ้านจุดก่อนแล้วเขาลงเอามานำอ่ะ
บ่นะตัวมันมีรูปกระแจอยู่ กระแจใครคอกรถเนี่ย
มันอยู่ในห้องเขาแหละ
แล้วขายบ่ได้ ใครเอาขี้ไปด้วยนะปัด
ไปใช้บัตรไปใช้บัตร
อัดประตูเพื่อลุกมางัวเต็ม เบิ่งประตูพออัดอยู่ ไล่ไปไล่ไปดองจุดจัดจุดจัด
มือลูกมือ
มันบ่ได้เข้าทั้งอันประตูนะมันดองความเขาเลย
มันอ้าวมันมีบทพ้นตก
ตกแล้วมันข่าววันที่สิบแปดหาวันที่สามสิบ
อืมว่าความ
แผ่นดินไหว
เบิ่งข่าวอยู่กรุงเทพแผ่นดินไหวพ่อ
แผ่นดินไหว
นั่นแหละขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยพี่น้องเด้อ
แสด แสดหายนกแล้วมันก็ว่าดอกไผ่จนแกว่ง บ่มอยู่ อยู่กับตัวนั่นเราตึกถล่มเลยเลย
กรุงเทพ
อืม เป็นงานกับโบแซ่เป็นแถว บ่ได้ บ่แม่นลูกมันน่ะไข่บ่ได้หรอก
มันมีครีมบ่ได้เอากินข้าวครับเอาให้ อืมเต่าจะไปแล้วผมอืมเต่าขี่รถบึ้นๆล่ะ
แล้วนะมันบ่ติด
อืมเต่าขี่รถไปแล้วบึ้นๆล่ะผม
มันบ่เคยอยู่นำ ลูกเขาบักโชคคือบ่ว่าแล้ว จับกระแจปึ๊บมันยังรู้แหละ
ยังมือโทรสามข่าวเพิ่น
โตแล้วยังไอกระตอกกระตอกบักนั่นกับ บัดมันลุกได้มันก็ไปลิ้นบาดมันไข้แล้วมันก็นอน
พันมาเขาเอาไก่มาขาย
แซ่บเลย
มามามา
ไปอีกแล้วเอาโต้มาแบ่งไฟ
โตเอ้ยมาแม่โต
เริ่มไปเหยียบกองไผ่นั่นแล้ว โอ้ ไปวนน้ำไก่น้ำเตะเจ้าเด้อ มามา เดี๋ยวมาเหยียบกองไผ่มันยังฮ้อนอยู่เลย มามามา มามามา มามา มา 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 เหยียบไฟเลยลูกไปโอ้ แล้วเข้าลงพัก เหยียบไฟเลยลูกเหยียบไฟเลย ไป โอ้ยโอ้ โอ้ยนี่
อืม
เป็นมากเลยได้หมักเลย
ฮะ
เป็นมากเลยได้หรอ
อิหยังล่ะ มังเล่นนะ
อย่าไปเลยบ่ไปบ่ไป
เอาเลย โตมาแม่
เล่นน้ำได้โต มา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 บ่ไป
กินแล้วสิซักเครื่องเอาน้องลงเด้อ
เออมันเข้าไปใน
ง้อ เครื่องหัวซักลงอ่างไปเนาะโอ้ย
รักว่า
โต
ก็ต้องก็ยากคนตกแล้ว
โต
แม่อยู่รถมือเช้าแรงเช้าแรง ทำตู้ก็ใหญ่เลยเด้ เนี่ยมาเพชร ก็ก็ไปเบิ่งเลย
โต
โอ้บริน้ำได้ หัวซักลงหันได้ยายา
นะ
โต๊ะ
มามามา
หัวซักลงนะลูก
มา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 
ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พ่อคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องมาก
อืม